ยกตัวอย่าง ทำไมคนเปิด รถเข็นขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงปฏิพัฒน์ ขายก๋วยจั๊บ ขายมาแล้วยี่สิบปี ไปกู้เงินธนาคารธนาคารบอกคุณเป็นคนไม่มีหลักแหล่ง แต่ถ้าไอ้บริษัทใหญ่ๆ อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ไปกู้มันให้กู้ทันทีแล้วมันบอกว่าไม่ต้องมีใครค้ำประกัน แล้วมะรืนมันก็เจ๊งใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ ไอ้นี่ขายก๋วยเตี๋ยว ขายมาตั้งแต่ลูกเนี่ยยังสี่ขวบ ขายแล้วส่งลูกสี่คนจนเรียนจบมหาวิทยาลัย ขายอยู่กำไรอยู่มีเงินก็ใช้จ่ายไปเรื่อยๆ อยากจะมีห้องแถวสักห้องเพื่อขายก๋วยเตี๋ยวแต่ไม่มีเงินเก็บเพราะต้องใช้กับลูกทุกวัน แต่แบงก์มันไม่ให้เพราะว่าเป็นคนจรจัดเห็นหรือยังพี่น้อง ความคิดนี้มันต้องเปลี่ยน ความคิดนี้ต้องเปลี่ยนพี่น้อง เมื่อความคิดนี้เปลี่ยนแล้วเท่ากับว่าเราเปิดโอกาสให้ชนชั้นกลางเจริญเติบโตขณะเดียวกัน คนซึ่งเป็นรากหญ้าเขาก็สามารถเติบโต ทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆของเขาได้ใช่ไม่ใช่พี่น้อง ระหว่างเรามีคนหนึ่งล้านคน ที่ใช้หนึ่งร้อยบาทร้อยล้านบาทกับมีคนสิบคนใช้คนละสิบล้านบาท อันไหนมั่นคงกว่ากันพี่น้อง ล้านคนย่อมมั่นมั่นคงกว่าใช่ไม่ใช่พี่น้อง เพราะว่าคนล้านคนเนี่ยมันจะเจ๊งไปทีเดียวล้านคนได้ยังไงใช่ไหมพี่น้อง อย่างมากก็ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ของล้านคนก็แค่ห้าหมื่นคนเอง ถูกไม่ถูกพี่น้อง ห้าหมื่นคน กับไอ้สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ของไอ้สิบคน ก็ประมาณครึ่งคนอาตีสักหนึ่งคน หนึ่งคนของมันยังมากกว่า ห้าหมื่นคนของคนพวกนี้ นี่คือการเมืองใหม่พี่น้องเข้าใจยัง การเมืองใหม่ไม่ได้หมายความว่าภาคประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างเดียวทางการเมือง แต่ภาคประชาชนต้องมีส่วนร่วมเข้าไปได้ทรัพยากรที่เขาควรจะมีสิทธิ์ได้ เงินกู้ก็คือทรัพยากรอย่างหนึ่งใช่ไหม เงินกู้เป็นของแบงค์หรือเปล่าไม่ใช่เพราะว่าเป็นเงินฝากของประชาชน นี่ไงพี่น้องการเมืองใหม่ แต่การเมืองเก่ามันจะไม่มีวันให้เกิดขึ้นได้ใช่ไหมใช่พี่น้อง การเมืองเก่า ความร่ำรวยความมั่งคั่งมันกระจุกอยู่เพียงแค่นี้ แล้วทุกคนผมพูดไม่รู้กี่ครั้งแล้ว เป็นทาสรับใช้ไอ้กลุ่มคนเพียงแค่นี้ถูกไม่ถูกซื้อของแพงกว่าผ่อนสินค้านานกว่าเหมือนอย่างที่ผมบอกพี่น้อง มันมีที่ไหนในโลกนี้ว่าผ่อนรถตั้งหกปีเจ็ดสิบสองเดือนบ้าหรือเปล่า ใช่ไม่ใช่พี่น้อง มันมีที่ไหนผ่อนบ้านสามสิบปีอะ เกษียณอายุไปแล้ว นั่งอยู่ในศาลาพระสวดกุศลธรรมากุศลธรรมโม ลูกยังนั่งเอาเท้ากายหน้าผากเลยว่าตายหาพ่อตายไปแล้วนี่ผมต้องผ่อนบ้านพ่อต่ออีกเหรอเนี่ย นี่คือการเมืองเก่าพี่น้องเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นแล้วการเมืองใหม่ มันหมายถึงที่ผมพูด ว่าผลประโยชน์ของชาติเอามาวางตรงกลางแล้วก็แบ่งกันให้ทุกส่วนของสังคมได้ด้วยกันทั้งหมด ไม่ใช่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลประโยชน์ได้เฉพาะคนกลุ่มแค่นี้ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ มาแบ่งให้พวกเรากันไม่ใช่ เพราะว่าการเมืองใหม่ เป็นการเปิดโอกาสให้ทุกคน ที่เป็นเจ้าของประเทศได้มีสิทธิ์มีส่วนในทรัพยากรของชาติบ้านเมืองกันทั้งหมด พี่น้องตอนนี้ การเมืองไม่ใช่ถึงทางตันอย่างเดียว เพราะการเมืองเก่ามันก็คิดเศรษฐกิจแบบเก่าๆใช่ไหมพี่น้อง เศรษฐกิจแบบใหม่มันต้องสร้างงานให้คน ลูกหลานเราเรียนจบไป เราต้องมีงานมีการทำ เราส่งลูกหลานเรียนสี่ปีผมพูดไม่รู้กี่ครั้ง เรียนมหาลัยเอกชนล้านสี่ปีล้านหนึ่งจบมาทำงานได้เงินเดือนเดือนละ แปดพัน บ้าหรือเปล่า ถูกไม่ถูกพี่น้อง กรรมกรได้ยังไงอะ วันละร้อยห้าสิบ กรรมกรต้องได้วันละสามร้อยบาท อย่างน้อย ใช่ไหมพี่สมศักดิ์ อย่างน้อย เออได้สามร้อยของมันก็แพงอ้าวมันแพงยังไงล่ะเขาได้สามร้อยเขาไม่ได้เก็บทั้งสามร้อยนี่ เขาก็เอาร้อยห้าสิบสองร้อยไปใช้ จากซึ่งแต่ก่อนเขาได้ร้อยห้าสิบเขาใช้ได้ร้อยเดียวตอนนี้เขาใช้ได้สองร้อยใช่ไหม เศรษฐกิจมันก็หมุนไปเงินกำลังหมุนไปหมุนไปหมุนไปเงินกำลังหมุนไปหมุนไปเข้าใจป่ะพี่น้อง มันหมุนไปตลอด รัฐบาลการเมืองใหม่ต้องมีน้ำยาดูแลไม่ให้เงินเฟ้อสูง ไม่ให้ราคาสินค้าสูงจนเกินไป การเมืองใหม่สามารถ พี่น้องเชื่อป่ะการเมืองใหม่สามารถทำให้ บ้านที่เราซื้อกันราคาแพงๆราคาลดลงอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง นี่คือผลของการเมืองใหม่ แล้วการเมืองใหม่ นายจตุรนต์ฉายแสง ออกทีวีบอกว่าการเมืองใหม่ของพันธมิตรเป็นพิษภัยต่อสังคมเป็นพิษยังไงวะ ฮะ ให้ประชาชนมีรายได้มากขึ้น ให้ประชาชนซื้อบ้านได้ถูกลงให้กรรมกรมีรายได้เพิ่มขึ้นมันเป็นพิษอย่างไรถ้ามันเป็นพิษก็เป็นพิษกับพรรคพลังประชาชนและการเมืองเก่า พี่น้องถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยต้องตั้งตัวกันใหม่ ภัยทางเศรษฐกิจกำลังรุกมาแล้ว จากเลแมนบราเธอร์สแล้วต่อไปอีกหลายเจ้าต้องเจ๊งอีกต่อไปมันต้องกระทบกระเทือนประเทศไทยแน่นอนพี่น้องจำได้ไหมที่ผมเคยทำนายว่าเงินบาทถึงปลายปีนี้อาจจะถึงสี่สิบบาท ต่อหนึ่งดอลลาร์ ผมพูดไว้แล้ว และผมพูดไว้แล้วว่าครึ่งปีหลังนี้เงินบาทจะอ่อนตัวลงแล้วอ่อนหรือยังล่ะ อ่อนแล้วพี่น้อง ผมพูดไม่ผิดวันนี้เนี่ยเรามีบ้านใช่ไหม เราเปิดประตูเปิดหน้าต่าง จู่ๆมีคนเอาหินขว้างเข้ามา เอาโคลนสาดเข้ามา สิ่งแรกที่เราต้องทำเราต้องทำอะไร ต้องปิดประตูปิดหน้าต่างใช่ไม่ใช่พี่น้อง ทำไมต้องปิดประตูปิดหน้าต่าง ก็มันบ้านของกูนี่หว่า เมื่อพ่อแม่พี่น้องถ้าดูออกแล้วว่าวิกฤตเศรษฐกิจการเงินของโลกมันจะเข้ามาสู่ทุกภูมิภาค เหมือนปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ หรือในคศคือ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ช่วงนั้นเป็นช่วงเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลก ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า The Great Depression ด้วยเหตุนี้ เศรษฐกิจยุคนั้นมันไม่ได้มีเครื่องบินเจ็ตมันก็เลยเดินทางช้ามาผิดปกติ ต้องใช้เวลาหนึ่งปีเกือบสองปีถึงจะมาถึงเมืองไทยและนั่นคือที่มาของการเปลี่ยนแปลงระบอบสมบูรณาสิทธิราชย์ในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ที่เปลี่ยนแปลงเพราะเศรษฐกิจโลกมันตกตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ใช้เวลาสองปีปีกว่าเดินทางมาถึงเมืองไทยก็เลยทำให้เงินคงคลังหลวงเก็บภาษีได้ไม่มากเท่าที่ควรแต่ค่าใช้จ่ายมันสูงประชาชนก็เลยเดือดร้อน ก็เลยมีคณะราษฎรกลุ่มหนึ่ง ที่อ้างว่าเศรษฐกิจตกต่ำเงินไม่พอใช้เพราะพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านรวบอำนาจไว้ระบบสมบูรณาสิทธิราชย์เป็นตัวการทำให้เศรษฐกิจตกต่ำซึ่งเป็นเรื่องที่โกหก ข้อเท็จจริงคือเศรษฐกิจโลกมันตกต่ำหมด และประวัติศาสตร์ก็ชี้ชัด พระองค์ท่านตรัสว่า การมอบอำนาจให้ประชาชนนั้นพระมหากษัตริย์พร้อมจะมอบให้อยู่แล้วแต่ต้องค่อยทำค่อยไปเพราะว่าประชาชนยังไม่พร้อม พระองค์ท่านตรัสไม่ผิด จะพร้อมได้ยังไงก็เมื่อมันยึดอำนาจแล้ว กลายเป็นว่าผ่องจากอำนาจกษัตริย์ไปสู่อำนาจคณะราษฎรใช่ไหมใช่ แล้วหลังจากนั้นก็ผ่องจากคณะราษฎรไปเรื่อยๆไปสู่อำนาจเผด็จการไปสู่อำนาจนักเลือกตั้งแล้วก็ไปสู่อำนาจนักการเมืองโกงชาติเห็นหรือยัง เป็นมาตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า